สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมาลงหวยลาวสตาร์ให้นะคะ เผื่อมีใครชอบแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ แอดก็มาหยิบ มาลงให้ดูนะคะว่าแนวทางหวยลาวสตาร์แอดคิดคำนวณได้ตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะคะ แค่การคิดคำนวณแค่แนวทางนะคะ ยังไงถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอ พี พารวยด้วยนะคะ มาดูแนวทางกันเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งที่แอดให้ไปนะคะว่าเข้าหรือไม่นะคะลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ในวันที่หนึ่งนะคะ ที่แอดลงให้ไปนะแอดลงวันที่ผิดนะคะ ที่แอดลงใน YouTube ให้ดูนะคะแอดลงวันที่สามสิบแอดขอโทษนะคะแอดลงให้ผิดนะคะวันที่สามสิบเดือนสี่แอดลงให้ผิดนะคะ แต่ตารางที่แอดให้ไปตามนี้ถูกทุกตัวนะคะ แล้วหวยที่เข้านะคะลาวสตาร์นะคะ ผลที่ออกออกสอง สาม ศูนย์นะเอ่อสอง สาม หนึ่งนะคะ ตัวที่เข้านะคะ เข้าหนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะคะแอดฟันรูดให้ที่สามกับสี่แอดก็บอกว่าสามกับสี่เนี่ยจะมาได้ตัวหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะก็มาที่สาม หนึ่ง หนึ่ง สามนะคะ มาดูแนวทางกันต่อเลยนะคะ ในวันที่สองนะคะลาวสตาร์นะคะเผื่อมีใครชอบนะคะแอดก็ คิดคำนวณเหมือนเดิมนะคะ ในวันที่สองนะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ ในตารางมีเก้ามีเจ็ดมีแปดมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะแอดให้ฟันรูด วิ่งรูดไปที่เจ็ดกับแปดนะคะ แต่แอดเน้นเน้นให้ที่เจ็ดนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ลาวสตาร์แอดให้ให้เน้นไปที่เจ็ดนะคะ ส่วนตัวจับคู่เก้าคู่เหมือนเดิมนะคะเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด แปด หก แปด เจ็ด และแปด แปดนะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านเลยนะคะ แค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะแอดขอเตือนนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เข้าได้หลุดได้นะคะ เพราะว่าเป็นแค่การคิดคำนวณนะคะ ถ้าชอบคือตามตามนี้นะคะ ตัวที่แอดคิดว่าน่าจะมาคือตัววงนะคะ ตัวที่ติดเจ็ดเพราะแอดเน้นๆให้ที่เจ็ดนะคะ แต่สองตัวเจ็ดกับแปดนี่นะคะ ในวันนี้นะคะ มาได้แค่ตัวหนึ่งนะคะ หรือถ้ามาก็มาคู่กันเป็นเจ็ด แปด แปด เจ็ดเลยนะคะเนี่ย นะคะ ยังไงแอดก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอสวัสดีนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันนะคะ สวัสดีค่ะ